สวัสดีครับอู่ช่างก๊อฟครับ วันนี้มารีวิวเชฟตาหวาน ราคางบแปดหมื่น ให้หมดทุกอย่าง เกียร์ช่วงล่างเต้น แล้วก็ในเครื่องก็ให้ครบอะครับ มารถมาเดิมๆเลย งบแปดหมื่น
เฉพาะเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน โอ้ยสิบล้อด้วย โอ้โอ้โอ้ เอฝากไว้ด้วยครับอู่ช่างก๊อฟดีเซลระยองครับ